ดูนี่สิคะ ในเชียงตุงก็มีแพะด้วย ว้าว โอ้ย น่ารักมาก เคยเห็นไหมคะ มาเชียงตุงเคยเห็นแพะแบบนี้ไหมคะทุกคน ทุกคนเคยเห็นไหม อันนี้คือในเมืองนะคะ ในเมืองก็มีแพะด้วย ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ วันนี้น้องแก้วเข้าเมืองนะคะ มารับของค่ะ นี่เลย มาเห็นแพะแล้วก็เห็นบรรยากาศดีๆ ที่ตรงนี้ ก็เลยถ่ายให้ชมข้างนอกเนาะ แต่ว่าข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือ ฝนกำลังมาแล้วนะคะ สงสัยจะต้องเปียกฝนกลับบ้านค่ะวันนี้ วันนี้น้องแก้วยังไม่มีคลิปยาวลงเลยนะคะ ก็คือเนื่องจากที่ว่าเน็ตยังไม่พร้อมนะคะ Wi-Fi ถูกตัดเพราะไม่ไปจ่ายค่าเน็ตนะคะ <laughs> แล้วก็เน็ตมือถือก็คือสมัครไปแล้วประมาณ 3 ถึง 4 พัน แต่ก็ยังอัพไม่ได้สักคลิปเลยเหมือนกันค่ะ วิวบรรยากาศที่เชียงตุงในวันนี้ค่ะทุกๆ คน